จูนโกะเมาท์มอยนะคะ ก็อยากทำคลิปอะค่ะ แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเลย ก็เลยแบบต้องอาศัยเอาช่วงนี้มาเมาท์มอยกัน คำถามที่ยังมีคนส่งมาถามจูนกันค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ หรือว่าทางช่อง YouTube อะไรเงี้ย เกี่ยวกับเรื่องของการมาทำงานที่ประเทศนิวซีแลนด์เนี่ย โอเค จูนอะทำบริษัทเนาะ เป็นเอเจนซี่ แต่ว่าเป็นเอเจนซี่ทางด้านการทำวีซ่านะคะ ไม่ใช่เอเจนซี่ในเรื่องของการเป็นนายหน้าหางานให้ใครอะไรเงี้ยค่ะ เอ่อ ทีเนี้ยมันจะมีบางผู้ประกอบการเนี่ยแหละ เขาก็อาจจะมาไหว้วานจูนให้จูนแบบว่าช่วยโพสต์หาคนทำงานให้หน่อย จูนก็จะโพสต์ เอ่อ ให้เขาโดยการที่พอโพสต์เสร็จปุ๊บ ทางคนสมัครกับผู้ประกอบการเนี่ย ก็จะต้องไปคุยกันเอง แล้วก็เลือกสรรกันเองว่าจะเอาใครมาทำงานอะไรเงี้ยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวจูนจะมาคุยเรื่องประเด็นเกี่ยวเรื่องของวีซ่าทำงานแล้วกัน เพราะว่ามีหลายๆคนเนี่ยยังไม่ทราบเกี่ยวกับขั้นตอน เอ่อ เกี่ยวกับการทำวีซ่าทำงานนะคะ แต่จูนไม่ได้มาพูดรายละเอียดนะ เพราะว่าด้วยกฎหมายเนี่ยเขาไม่ให้พูดนะคะ ว่าต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง ตอนนั้นต้องให้ Immigration Advisor เป็นคนแจ้งไปแล้วกันค่ะ แต่จูนจะบอก รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของ ไม่ใช่บอกรายละเอียดพูดผิด มาทำความรู้จักแล้วกันว่าวีซ่าทำงานที่นิวซีแลนด์เนี่ยมันคืออะไร เพราะว่า คนไม่ค่อยรู้กันเยอะ แล้วก็เข้าใจผิดกันเยอะนะคะ คนหลายคนชอบส่งคำถามมาว่า คุณจูนทำวีซ่าทำงานให้หน่อยค่ะ คือเขาเข้าใจว่าถ้ามีวีซ่าทำงานแล้วจะสามารถเข้ามาทำงานที่ประเทศนิวซีแลนด์ได้ ไม่ใช่นะคะ ประเทศนิวซีแลนด์เนี่ย <coughs> ออกวีซ่าทำงานให้คนต่างชาติเข้ามาได้ก็จริงอยู่ แต่ว่าเขาจะต้องมีงานก่อนนะคะ เริ่มแรกเลยเนี่ย คุณจะต้องไปสมัครงานก่อน ในนิวซีแลนด์เนี่ยเขาจะมีเว็บไซต์นะคะ ประกาศ รับสมัครงานอยู่หลายที่เลย ไม่ว่าจะเป็นแบบที่เอ่อเว็บไซต์ seek dot co dot nz นะคะ Trade Me หรือเว็บไซต์อื่นๆที่เป็นประกาศรับสมัครงานเนี่ย ให้ไปเข้าที่เว็บไซต์ตรงนั้นก่อน หรือถ้าเกิดเป็นคนไทยเนี่ย ก็จะมีกลุ่มนะคะ คนไทยในโอ๊กแลนด์ คนไทยในนิวซีแลนด์นะคะ ที่มีผู้ประกอบการคนไทยเนี่ย ที่เขาทำธุรกิจที่นี่ เขาก็มีการประกาศหาคนทำงานอยู่เรื่อยๆในตามกลุ่มพวกนี้ค่ะ สมัครงานให้ได้งานก่อน อันนี้อยากให้ทำเองเนาะ คือถ้าเกิดทำเองได้ได้งานอะไรเงี้ย เราก็จะไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องของมิจฉาชีพ มันก็ตัดไปได้หน่อยนึง เอ่อ พอเราสมัครงานเนาะ พอเราสมัครงานแล้วเราก็หางานได้แล้ว เราก็เข้าสู่กระบวนการการสัมภาษณ์ การพูดคุย การนัดขอดูเอกสารว่าเอกสารเนี่ยเพียงพอกับที่ทาง เอ่อ นายจ้างเขาต้องการไหม ในเพื่อจะไปทำวีซ่าอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดเราผ่านขั้นตอนตรงนั้นแล้วเนี่ย พอเราผ่านเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวทางนายจ้างอ่ะ เขาก็จะบอกเราเองว่าเขาจะรับเราเข้าทำงานหรือเปล่านะคะ ทีนี้อีกเรื่องนึงเนี่ย ก่อนที่จะไปถึงสู่กระบวนการการทำวีซ่าทำงานเนี่ย นายจ้างก็ต้องเป็นกลุ่มคนที่ไปขึ้นทะเบียนนะคะ Accredited Employer เรียบร้อยก่อน เพราะว่าตอนนี้นิวซีแลนด์มีกฎใหม่ ถ้าคุณไม่ได้ไปขึ้นทะเบียน Accredited Employer ให้เรียบร้อยเนี่ย คุณจะไม่สามารถจ้างคนนอกประเทศเข้ามาได้อะค่ะ ตรงนี้สามารถถามนายจ้างได้ตรงๆนะ เพราะว่านายจ้างบางทีเขาก็ไม่รู้หรอกว่าคนที่มาสมัครเนี่ยเป็นคนอยู่ในนิวซีแลนด์ เป็นคนแบบมีวีซ่า resident หรือแบบ working holiday visa หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ไม่รู้เหมือนกัน เราสามารถถามนายจ้างได้ตรงๆนะคะ ว่าองค์กรของคุณเนี่ยทำ accredited employer เรียบร้อยหรือยังอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดเขาบอกว่ายังเนี่ย เราจะได้รีบหา เอ่อนายจ้างหรือหาองค์กรอื่นสมัครงานต่อไป เพราะว่าถ้าเกิดเขาบอกว่ายังเนี่ยเขาไม่สามารถจ้างคนนอกนิวซีแลนด์ได้นะคะ ทีนี้พอได้งานแล้วนายจ้างมี accredited employer นายจ้างรับเราแล้วเนี่ยแหละค่ะถึงจะเข้าสู่กระบวนการวีซ่าทำงาน ว่าจะต้องสมัครวีซ่าทำงานยังไง อันนี้แหละจะเป็นงานของจูนและที่ลูกค้าจะต้องมาให้จูนทำวีซ่าทำงานให้อะค่ะ เห็นไหมอย่างที่บอกค่ะว่าการที่จะทำวีซ่าทำงานได้นั้นเนี่ยจะต้องจะต้องมีงานรับรองก่อน อยู่ดีจะมาทำวีซ่าทำงานแล้วเข้ามาทำงานเลยอันเนี้ยไม่ได้นะคะ แต่มันจะมีวีซ่าตัวหนึ่ง คือถ้าเกิดขอแล้วค่อยมาหางานที่หลังได้ แต่ว่าเขาให้สำหรับเด็กที่อายุไม่เกิน สามสิบ นะคะ นั่นคือ working holiday visa วีซ่าตัวนี้เนี่ยมันจะต้องมีการแบบไปสอบ ไอเอล เนาะให้ สี่จุดห้า เรียนจบปริญญาตรีขึ้นไป แล้วก็เป็นการไปสมัครอะไรสมัยนี้จำไม่ได้แล้ว สมัยตอนจนจบใหม่ๆ มันจะมีขั้นตอนอีกแบบหนึ่ง สมัยนี้ก็จะมีขั้นตอนอีกแบบหนึ่ง ทีนี้พอเราไปสมัครปุ๊บก็เหมือนไปจับฉลากค่ะ จับโควต้าพอเราได้โควต้าปุ๊บเราถึงจะได้วีซ่าตัวนั้นเข้ามาทำงานที่ประเทศนิวซีแลนด์ได้หนึ่งปี เอ่อเขาจะให้โควต้าคนไทยนะครับปีละหนึ่งร้อยคนออสเตรเลียก็ให้นะออสเตรเลียให้มากกว่านิวซีแลนด์อีกเออก็อยากให้น้องๆอะค่ะที่อายุถึงและคุณสมบัติถึงเนี่ยลองหาข้อมูลชื่อ Working Holiday Visa นี้เนาะโอเคงั้นเนี่ยคลิปนี้ก็จะมาเมาท์มอยเรื่องวีซ่าทำงานเพียงเท่านี้ค่ะอยากให้รู้จักขั้นตอนไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนหลอกเนาะเดี๋ยวคนมาบอกว่าอยากมาทำงานนิวซีแลนด์มาเดี๋ยวทำวีซ่านิวซีแลนด์ให้พอทำวีซ่านิวซีแลนด์ให้เสร็จปุ๊บอ่ะถึงจะมาทำงานได้อันนี้ไม่ใช่นะคะถ้าใครพูดอย่างนี้ให้ระวังไว้เลยว่าอาจจะเป็นมิจฉาชีพได้ค่ะ